ไม่ทราบว่ามาแล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขออภัยทีค่ะอ่ะ
วันนี้พร้อมนะครับ
พี่บ๊วยค่ะไปดูภาพตลาดให้นิดนึงสิคะพี่วันนี้ติดลบ
อ๋อครับ
ท้ายตลาดเยอะเลย
ครับ ดูเหมือนคิวผมวันอังคารทีไรตลาดแดงทุกทีเลยนะครับ
นั่นนะสิคะ
เหมือนกับแกล้งกันเลยเนี่ยครับก็
สายช็อต
ใช่ครับภาพวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับก็แน่นอนเอ่อบ้านเราเนี่ยถ้าเทียบจริงๆนะแข็งกว่าเพื่อนบ้านพอสมควรเลยแต่ว่า
ค่ะ
อ่าตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยวันนี้โหลบแรงมากนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก จุด ลงไป
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจีนลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุดหรือเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คือฮ่องกงเนี่ยลงแรงมาสองวันแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ แบบเศรษฐกิจบ้านเรากับจีนเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันนะครับคือพอ เขาตรวจพบ ผู้ติดเชื้อโควิดในเมืองเซินเจิ้นเนี่ยจีนก็ตัดสินใจล็อกดาวน์เลยเพราะว่าใช้นโยบาย zero COVID
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ ในเมืองหัวเมืองใหญ่ๆนะก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอันนี้ก็ พาเราวิตกกังวลไปมากขึ้นแหละครับว่าเฮ้ยจะล็อกดาวน์
อืม
เมืองอื่นๆเพิ่มขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะครับก็เลยเกิดการ panic sell แล้วก็โกลาหลนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าอย่างของที่บ้านเราหรือ ในตัวของหลายๆประเทศเองเนี่ยพอโควิดติดเยอะๆก็ไม่ได้ล็อกดาวน์แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอจีนเนี่ยใช้นโยบายล็อกดาวน์เนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับตอนที่เราเกิดวิกฤต ตอนเกิดโควิดใหม่ๆตอนปี สองพันยี่สิบ ตอนต้นๆปีอ่านะครับอันนี้ก็เลยทำให้โหแรง
สาย เนาะ อืม
แรงเทขายหุ้นฮ่องกงนี่แรงมากนะครับตัวใหญ่ๆอย่างตัวอาลีบาบาตัวผิงอัน ตัว ตัวหุ้นใหญ่แบบหลายๆตัวที่คนรู้จักเนี่ยลงแบบสองดิจิตนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลงแบบ คือไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นหุ้นใหญ่ลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ยังไงก็ ลงทุนอย่างระมัดระวังแล้วกันช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าบ้านเราเนี่ย เซ็ต Index เองพอหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ก็
ฮัลโหลพี่บ๊วยคะ
ต้องระวังการปรับฐานเหมือนกันนะตัวของ ดูเหมือนถ้าครับยืนเหนือตรงบริเวณ หนึ่งพัน จุดไม่ได้คุณนุ้ย
ค่ะ
ก็ พรุ่งนี้อาการก็ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ
อืม
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ล่าสุดเนี่ยลบไปประมาณสองร้อยสามสิบจุดนะ
ค่ะ
นะครับตอนบ่ายสี่ยังทรงๆอยู่เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาน้ำมันดิบคุณนุ้ย ดับเบิลยู ที ไอ Future เนี่ยลบไปห้าเหรียญห้าสิบเซนต์หลุดร้อยเหรียญแล้วนะครับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า
ค่ะ
เหรียญต่อบาร์เรล
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นพลังงานบ้านเราเนี่ยมันอาจจะ ตอบรับไปก่อนแล้วเหมือนกันนะครับตัวของปตท.ปตท.สผ.เนี่ย
อืม
วันนี้แรงขายหนาแน่น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นสองตัวที่ฉุดดัชนีร่วงลงวันนี้ด้วย
อือฮึ
นะครับ
ปตทปตทสอง
ก็ในเชิงกลยุทธ์นะฮะสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ คุณนุ้ยก็
ค่ะ
ฟิวเจอร์เองเนี่ยยังไงถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดลงมาเนี่ยก็คงต้อง เน้นเป็น trading short นะครับ แล้วก็ ยอดสะสมตั้งแต่ต้นปีจนแล้วก็ยอดสะสมเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยก็ยังมี
ค่ะ
short สะสมอยู่ เหลืออยู่นะฮะ
อือฮึ
อย่างที่เราเคยบอกท่านผู้ชมไปว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่หมดอายุนะครับถ้าครึ่งเดือนแรกต่างชาติมียอดเน็ตสุทธิอยู่ฝั่งไหนเนี่ยซึ่งมันก็ถ้าเรานับจริงๆเนี่ยจะถึงวันพุธนี้นะครับถ้ายอดยังเป็น
ค่ะ
net short อยู่เนี่ยครึ่งหลังไม่ค่อยดี ครึ่งหลังอาจจะ
โอ้
sideway down นะครับแต่ว่าถ้าภายในเย็นอังคารกับเย็นพุธเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลองกลับหรือว่าเร่งซื้อคืนเนี่ยนะครับจนยอดกลับมาเป็น net long ได้เนี่ย
อืม
ครึ่งหลังถึงจะเริ่ม อ่า sideway up หรือว่าฟื้นตัวได้เนี่ยอันนี้อยู่ในช่วงรอยต่อแล้วเป็นช่วงที่
ค่ะ
แมจะทราบผลการประชุมเฟดพอดีเลยคุณนุ้ย
ค่ะ
ตรงนี้สำมันสำคัญมากนะเพราะว่าเรื่องของการประชุมเฟดเนี่ยทุกคนก็เดาล่ะพยายามเดาไปต่างๆนานาว่าจะขึ้นดอกเบี้ยจะส่งสัญญาณยังไงเงี้ยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่โพลล่าสุดเนี่ยคงขึ้น
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็จะส่งสัญญาณเนี่ย
อืม
มีเรื่องของการทำ คิว อี tightening นะครับ ซึ่งก็ต้องดูว่าจะเริ่มขึ้นเนี่ยในช่วง เดือนไหนนะครับ เดือนพฤษภาหรือว่าเดือนมิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นไฮไลท์สำคัญแหละ นะครับส่วนเรื่องของสงครามมันก็จะเชื่อมโยง ไปที่ราคาทองด้วยคุณนุ้ยเพราะว่า ตัวของ สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยผมว่าใกล้สุกสุกงอมแล้วเพราะว่ารัสเซียเนี่ยตัด ในเรื่องของเส้น เส้นทางขนส่งเสบียงหมดแล้วนะครับกำลังล้อมเคียฟอยู่
ค่ะ อืม
เข้าไปยึดเคียฟได้เมื่อไหร่เนี่ยสงครามทางการทหารจบ คุณนุ้ย
ค่ะ
อาจจะได้เห็นภายในสุดสัปดาห์นี้
อ๋อ
นะครับแต่ สงครามเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งเริ่มขึ้นเองคุณนุ้ย
โอ้โฮ
นะครับครับแต่โอแต่โอเคทองคำเนี่ยพอความเสี่ยงเรื่อง
ค่ะ
geopolitical risk นะครับสงครามใกล้จบทองคำก็ถูกเทคน้ำมันถูกเทค ขายนะกลุ่มโลหะอื่นๆก็ถูกขายเหมือนกันนะนิกเกิล
ค่ะ อืม
พวกตัวของ น้ำอลูมิเนียมก็ลงหมดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับทองคำเนี่ยก็ต้องอ่าอาจจะต้องถอยลงมาก่อนนะครับหรือว่าเป็น trading short ในช่วงนี้สำหรับ Gold Online Future นะครับ
อ๋อ Trading short
ครับก็มองมีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเลยนะครับ
โอ้โฮ ทองคำเป็น short นะคะ
ครับเป็น อ่า trading ฝั่ง short นะครับจุดที่จะกลับมาดูดีคือต้องกลับมายืนเหนือ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก่อน
อืม
ครับ
ห้าสิบก่อนค่ะ ดีอ่ะได้เลยพี่บ๊วยแล้ววันนี้ตลาดแบบนี้มีหุ้น
ครับ
long หุ้น short มาฝากพี่ๆนักลงทุนไหมคะ
ครับโอ้ต้องบอกว่าเลือกยากเหมือนกันนะตัวแรกก็ขอเป็นตัว short ก่อนแล้วกันนะฮะเป็นตัวซุปเปอร์ซุปเปอร์เนี่ยพยายามปักหลักยืนหยัดเนี่ยไม่หลุดต่ำกว่าเก้าสิบตังค์มานานแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยหลุดแล้วนะครับแล้วก็ผมว่ารอบนี้อาจจะมีปรับฐานแรงๆให้เห็นได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวรับแปดสิบหกตังค์นะครับ
แปดสิบหกสตางค์ค่ะ
อ่า ใช่ครับอันนี้เป็นแนวแรกนะครับแนวถัดไปก็อาจจะเห็นประมาณแปดสิบสองตังค์เลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่วาง short นะครับแล้วตัวนี้ก็ยังมีสถานะคงค้างเหลืออยู่พอสมควรนะนะก็ต้องระวังการติดสถานะของ
ค่ะ ค่ะ
block trade ด้วยคุณนุ้ย
ค่ะ
ครับก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวรองนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นตัวอิชินะครับอิชิตันกรุ๊ปนะครับก็ตัวนี้พยายามที่จะเบรกตรงเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน
อืม
นะครับชนมาหลายทีนะตั้งแต่เดือนแปดปีที่แล้วเดือนสิบเอ็ดปีที่แล้วเดือนมกราแล้วก็เดือนมีนาเนี่ยชนหลายทียังไม่ผ่านแต่ว่ารอบนี้ดูเหมือน
ค่ะ ค่ะ
volume ก็มาหนาแน่นนะครับเราก็พยายามจะเบรกนะตัวนี้ก็มองแนวต้านสิบเอ็ดบาทยี่สิบแล้วก็ไปสิบสองบาทเลย
อืม อืม
นะครับนะครับจุด stop ก็ให้ไว้ที่สิบบาทสามสิบนะครับถ้าหลุดลงมานะครับ
สิบบาทสามสิบนะคะ
ใช่ครับตัวของซูเปอร์เมื่อกี้ให้จุด stop ด้วยนะ
ค่ะพี่
เราให้ short เนี่ยจุด stop ก็จะวางไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะคุณนุ้ย
เก้าสามค่ะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะได้เลยพี่บ๊วยก็ประมาณนี้อ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆนักลงทุนในช่วงตลาดแบบปรับฐานแบบนี้ไหมคะพี่
ครับก็ขอฝากไว้นะครับต้องมีสติก่อนสตาร์ทนะครับก่อนลงทุนแต่อย่าลืมไปเติมน้ำมันนะเพราะ
<laughs> น้ำมันแพง
ครับราคาน้ำมันกำลังลงใช่ครับ
อ๋อ ลงแล้วลงแล้วใช่ใช่
ครับคืนนี้อย่าเพิ่งเติมนะครับไปเติมพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้
นะเพราะว่าเพราะเพราะราคาน้ำมันแนวโน้มคืนนี้ลงแรงนะครับแล้วเดี๋ยวปรับราคาน้ำมันเนี่ยก็เดี๋ยวไปเติมพรุ่งนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบเติมนะครับอ่านะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดไฟน้ำมันยังไม่เตือนก็รอก่อนนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับแฟนรายการ
รอก่อนนะ
Business and Life ทุกคนนะครับ
ค่ะเช่นกัน
แล้วก็ขอให้ทีมงานปลอดภัยโควิดด้วยนะครับ
เช่นกันเลยพี่บ๊วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเอาล่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากพี่บ๊วยนะคุณภมร สุวรรณสาครกุลค่ะจากทางด้านบลกรุงไทยซีมิโก้นั่นเองนะก็สามารถที่จะติดตามคำแนะนำของพี่บ๊วยได้นะเป็นประจำทุกวันอังคารค่ะในช่วงเย็นนะคะ